สวัสดีค่ะ ตอนนี้โค้ชณัฐก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่ วันนี้นะคะเรามีหลักสูตร ACM ค่ะ เปิดแล้วนะคะ หลักสูตร ACM ค่ะ เรามีเรียนเสาร์อาทิตย์ สอง วันเลยนะคะ เป็นการเรียนการตลาดออนไลน์ที่เรามีมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถมาเรียนได้นะคะ และวันนี้เดี๋ยวณัฐจะพาเข้าไปชมนะคะ ห้องเรียนการตลาดออนไลน์ ACM นะคะ เขาเรียนกันยังไง และมีผู้เรียนหนาแน่นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ตามณัฐมาเลยค่ะ
ทำงานโอ้ทำง่ายๆบางคนบอกเฮ้ยทำง่ายขนาดนี้มันจะได้ผลเหรอครับ นะครับส่วนใหญ่คน ที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะทำอะไรอยู่ง่าย
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียนหลักสูตร
เพราะทำงานยากก่อนงานง่าย
ACM ของเรานะคะมีผู้เรียนมากมายเลยค่ะ
ถึงต้องทำงานง่ายก่อน นะครับ
ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ
ท่าน มีรายได้หลักแสนหลักล้านแล้วค่อยไปทำงานยากๆที่เราชอบ
มีแค่มือถือเครื่องเดียวค่ะ ซึ่งเราสอนให้คุณได้ทำรายได้บนออนไลน์ได้ง่ายๆเพียงแค่เราใช้มือถือที่เรามีนะคะและนี่ก็เป็น
ส่วนใหญ่งานที่เราชอบเป็นงานยากๆนะ ครับคราวนี้ก็โอเคเรียบร้อยก็
บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ชมบรรยากาศกันได้เลยนะคะ
ไปหาคนถัดไป ก็เหมือนเดิมครับเริ่มค้นหาจากกอไก่ วันละ สองร้อยคนตั้งเป้าไว้เลย จะมีเพื่อนเดี๋ยวจะ
ค่ะและที่ที่โค้ชของเรากำลังสอนอยู่นะคะ
แนะนำว่าท่านจะมีเพื่อนในไลน์เพิ่มอย่างไรให้ได้เยอะที่สุดนะครับที่ติดตามด้วย
ก็จะเป็นหัวข้อการทำโซเชียลฟรีค่ะก็คือเป็นการ
นะครับ เตรียมเขาส่งไป
แนะนำให้คนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่ไม่รู้จัก
เวลาที่
ได้
ดีที่สุดในการส่งช่วงเวลานี้เลยครับ
เข้ามาทำการตลาดออนไลน์เหมือนกับเรานะคะ เป็นหัวข้อหนึ่งที่ท่านจะได้เรียนเหมือนกันนะคะ
ช่วงหลังเลิกงานส่งทิ้งไว้เดี๋ยวสักพัก
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีต่ออีกหนึ่งวันนะคะถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจอยากจะมาเรียนการตลาดออนไลน์แบบนี้นะคะ
แต่วันนี้บอลโลก ไม่เข้าใจตอนกลางวันเฉยๆห้าโมงเย็นพอดีเลย ดีนะเราใช้ถ้าออนไลน์เรา
ก็ทักณัฐเข้ามาได้เลยนะคะ
เอาความคิดลอยนะครับผมเดี๋ยวคุยกันไปด้วย